สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดกุนเชียงกันครับ เมนูนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะครับโดยเฉพาะตอนเช้าๆนะครับผัดให้เด็กๆทานก่อนไปโรงเรียนนะครับ เป็นเมนูง่ายๆครับแต่ก็มีเคล็ดลับครับผัดยังไงให้อร่อย ผัดให้ไข่เคลือบเม็ดข้าวนะครับเหมือนข้าวผัดโต๊ะจีนนะครับ วิธีทอดกุนเชียงด้วยน้ำครับให้นุ่มไม่แข็งครับขั้นตอนการผัดใส่อะไรก่อนหลังไปรับชมและดูส่วนผสมกันได้เลยครับ
ส่วนผสมก็จะมี ข้าวสวยครับ ถ้าหุงใหม่ก็ตักตั้งพักไว้ให้เย็นนะครับหรือว่าใส่ตู้เย็นก็ได้ ถ้าเป็นข้าวเก่าก็แช่ตู้เย็นไว้ก็ออกมาผัดได้เลยครับ กุนเชียงครับวันนี้ผมจะหั่นเป็นเต๋าเล็กๆนะครับ ไข่ไก่ครับ กระเทียมสับ หอมหัวใหญ่ครับ แครอท ถั่วฝักยาว วันนี้ผมใช้เป็นถั่วฝักยาวนะครับถ้าเพื่อนๆมีคะน้าหรือมีผักอะไรที่จะใส่ก็ใส่ได้เลยครับ ต้นหอมครับ ปรุงรสด้วยซอสครับ อันนี้ผมใช้เป็นซอสแม็กกี้ครับ พริกไทยครับ ใช้เกลือด้วยนิดนึงครับ ผงปรุงรสครับ ส่วนผสมทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ เรามาเริ่มที่ทอดกุนเชียงกันก่อนเลยนะครับ วันนี้จะทอดกุนเชียงด้วยน้ำนะครับ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงครับ ตามด้วยกุนเชียงไปเลยครับ ให้ใช้ไฟค่อนมาอ่อนนะครับ เราจะผัดกุนเชียงคั่วกุนเชียงไปกับน้ำจนน้ำแห้งนะครับ เพื่อนๆจะใครจะทอดเป็นใช้น้ำมันทอดก็ได้นะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เอาตามสะดวกเลยครับ พอเราคั่วกุนเชียงมาจนน้ำแห้งนะครับมันจะมีน้ำมันออกมา มีน้ำมันในกุนเชียงครับ เราคั่วต่อจนสุกนะครับจนกุนเชียงสุกจนเหลืองหอม จนสีสวยครับ เริ่มมีน้ำมันออกมาแล้วครับ พอมีกลิ่นหอมนะครับมันก็สุก ประมาณนี้ครับใช้ได้เลย แล้วเราตักพักไว้ก่อนเลยครับ เราจะมาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะผัดให้เราตีไข่แบบเราเจียวเลยครับ ตีแบบนี้เลย เพราะว่าวันนี้เราจะผัดให้มันเคลือบข้าวครับ ให้เหมือนข้าวผัดโต๊ะจีนนะครับ มันจะสีสวยน่าทานนะครับ ไม่ต้องการให้ข้าวกับไข่แยกกันครับวันนี้ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันเลยครับ วันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันกากเจียวหมูนะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันพืชอะไรยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ตามด้วยกระเทียมสับเลยครับ หอมหัวใหญ่ครับ ต้องการให้หอมหัวใหญ่มันนิ่มหน่อย พวกแครอทอะไรนี้แล้วแต่สะดวกนะครับใครจะใส่หลังใส่ก่อนก็ได้ครับพวกนี้ ต้องการกรอบก็ค่อยใส่ทีหลัง แครอทนะครับ ทีนี้เราจะใส่ข้าวเลยครับ เป็นสูตรนี้เราจะใส่ข้าวก่อนนะครับ แต่ปกติเราผัดข้าวเราจะใส่ไข่ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสูตรนั้นไข่กับข้าวมันจะแยกกันนะครับ ใช้น้ำมันกากเจียวหมูนี่มันจะหอมมากเลยครับข้าวผัด ทีนี้เราก็จะตามด้วยไข่เลยครับไข่ให้เราตีเหมือนไข่เจียวเลยครับ ก็ราดลงไปเลยครับ ไข่มากไข่น้อยตามชอบนะครับ วิธีนี้ก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือมันจะข้าวมันจะไม่ติดกระทะนะครับ แต่ที่จริงถ้าว่าเพื่อนๆตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับก่อนจะเจียวกระเทียมก่อนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ติดอยู่แล้วครับ คือตั้งกระทะให้ร้อนจัดก่อนจะใส่น้ำมันนะครับ ทีนี้ก็เรากลับมันบ้างนะครับ อย่าเพิ่งไปผัดมันมากนะเรากลับมันบ้าง รอให้ไข่มันเซ็ตตัวก่อนนะครับ กระจายผึ่งๆมันนะครับ ไข่มันจะห่อเม็ดข้าวสวยเหลืองสวยนะครับถ้าเป็นเราผัดวิธีนี้ เหมือนเราไปทานโต๊ะจีนนะครับ เขาเลยเรียกว่าข้าวผัดโต๊ะจีนส่วนใหญ่ นี่ครับพอไข่มันเซ็ตตัวเราก็ เริ่มผัดได้ครับ ตอนนี้ใช้ไฟกลางๆไปก่อนได้ครับ อย่าไปบี้มันนะครับเวลาผัดข้าวผัด ถ้าไม่ร่อนกระทะก็ให้ใช้วิธีนี้ครับ ซ้อนขึ้นมาแล้วก็อย่างเงี้ย ข้าวเม็ดข้าวมันจะได้ไม่หักครับมันจะได้น่าทาน ตอนนี้เราก็จะใส่ซอสแม็กกี้ลงไปเลยนะครับ รสชาตินี่ตามชอบเลยนะครับ ผมจะมีเกลือด้วยนิดหนึ่งนะครับเวลาผัดข้าวนี่ถ้าเราใส่เกลือไปนิดหนึ่งเนี่ยมันจะเพิ่มความหอมนะครับ มันจะอร่อยนะครับเพื่อนๆที่ไม่เคยก็ลองดูได้ครับ ปกติสมัยก่อนข้าวผัดเรากินสมัยเด็กๆก็เกลือกับน้ำปลาครับ อร่อยครับมันจะหอมนะครับ ตอนนี้ก็ชิมดูได้เลยนะครับรสชาติ อันนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับเพราะว่ากุนเชียงมันหวานอยู่แล้วครับ จะได้ความหวานจากกุนเชียงอยู่แล้วเราหั่นเป็นเต๋าเล็กๆ ตักติดทุกคำอยู่แล้วครับ ตอนนี้เราก็จะใส่กุนเชียงเลยครับ ตามด้วยถั่วฝักยาวครับถั่วฝักยาวนี่ผมจะไม่น่าจะใส่หมดนะครับ ใส่นิดหน่อย เป็นเพื่อนๆจะใส่เป็นยอดคะน้าหรือว่าเป็นอะไรได้เลยนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสเลยครับนิดนึง พริกไทยนิดนึงครับผมจะใส่ขั้นตอนนี้เลยครับพริกไทย เพื่อนๆจะไปใส่โรยหน้าทีหลังก็ได้นะครับ แต่ผมชอบใส่ตอนนี้ครับ ตอนนี้เร่งไฟขึ้นมาให้แรงได้เลยนะครับใช้ไฟแรงได้เลยครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ข้าวของผมเม็ดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เป็นข้าวเม็ดหักตั้งแต่แรกนะครับ ก็เอาเท่าที่เรามีครับไม่ได้ว่าไปซื้อใหม่มาอะไร ข้าวเอามาจากบ้านครับ คุณยายให้มา กินไม่มีทิ้งนะครับข้าวให้มาเนี่ย เราลูกชาวนาถูกสอนมาแบบนั้นครับ ห้ามทิ้งข้าวเด็ดขาดครับ ข้าวเย็นเหลือก็ต้องเอามาผัด อุ่นกินจนหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นชาวนาแล้วจะกินข้าวทิ้งกินทิ้งกินขว้างไม่ได้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ต้นหอมครับ ครับแค่นี้นะครับปิดแก๊สได้เลยครับ เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยครับ สำหรับเสร็จเรียบร้อย แม่เมืองกินข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ พอมึงเฮ็ดข้าวผัดติมื้อเนี่ย
ข้าวผัดกุนเชียง
เอ้าคือบ่เห็นเม็ดข้าวเห็นได้อีเป็นเม็ดๆเป็นแบบเหลืองทองอ่ะ
อ๋อวันนี้เป็นสูตรพิเศษครับ
เม็ดข้าวบ่เห็นเด้งเลย เหรอ
เป็นสูตรพิเศษข้าวเคลือบไข่ครับ
ข้าวเคลือบไข่
แม่นแล้ว
เอ้าสูตรภัตตาคารพุ่นแล้วเนี่ย
สูตรโต๊ะจีนครับไม่ใช่สูตรภัตตาคาร
อ๋อสูตรโต๊ะจีนโอ้
เคยกินข้าวผัดโต๊ะจีนไหมที่ว่าเขาผัดแบบข้าวเหลืองๆไข่เคลือบอ่ะ
มาแล้ว เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
ข้าวมันจะเหลืองนะ ข้าวมันไม่แยกกับไข่
อันนี้มันเม็ดข้าวมันบ่เห็นมันแบบว่าเป็นเม็ดข้าวกับเป็นไข่มันแยกกันนะอันนี้มันแบบว่าเหมือนกับว่า
เออ
ไข่ เม็ดข้าวเป็นสีเหลืองทองอ่ะ
แมน
โอ้ยเป็นตาแซ่บเทบัดทีเนี่ยมาแล้วเว้ยมาค่ะพี่น้องมาลองซิมข้าวผัดกุนเชียงนำกันเด้อค่ะเด้อ
มาครับเพื่อนๆครับ
ตอนนั้น
ทานข้าวผัดกุนเชียงด้วยกันครับ
ได้ยินได้กินผัดหอมหอมมาโอ้ยคือนั้นเอิ้นแท้หิวข้าวรออยู่แล้วแม่มื้อเนี่ย้
นั่น โอ นานอีก
มาค่ะพี่น้องมาชิมนำกันเด้อค่ะ
รอนานอีก
โรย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 นี่ก่อน อันนี้โรยพริกน้ำปลา
กินกับพริกน้ำปลา
ขอชิมก่อน ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้กุนเชียงเต็มถ้วยเต็มซ้ำไปเบิดเลย
กุนเชียงทอดด้วยน้ำครับ
มีสูตรอีก
แม่นแล้ว ไงนุ่มไหมกุนเชียงนุ่มไหม
นุ่ม
กุนเชียงจะไม่แข็งถ้าทอดกับน้ำอ่ะ
มันนุ่ม มันกลมกล่อมมันยังไงล่ะ รสชาติของข้าวผัดอะ แต่ว่ามันแซ่บอะ
อืม
สรุปอะ
แซ่บไหม แซ่บ
แซ่บมาก เมนูนี้นะ
เนี่ย
ผ่าน
ป้าเหลา ไอ้ยะ ป้าเหลานะข้าวผัดนะ
บ่เหลือแท้มื้อนะบ่เหลือแท้
ไม่เหลือแล้วมีแล้วเรามีแล้ววันนี้ไม่ต้องแบ่งกินให้หมดนั่นเลย ไม่ต้องแบ่งเราตักมาแล้ว
ถูกใจ
นุ่ม
อืม อืม
กุนเชียงไม่เหนียว
อืม มันบ่แข็งบ่กระด้างกุนเชียงอะ
แต่ว่าเราไม่มีต้นหอมขอต้นหอมสักสองต้น
เข้าไปสองต้น อือหือ แซ่บค่ะพี่น้อง
อร่อยนะ
เขาเคยกินแต่ข้าวผัดหมูเนาะอันนี้ข้าวผัดกุนเชียง มันหวานกุนเชียงอ่ะหอม
เวลาผัดไม่ต้องใส่น้ำตาล
อืม
มันมีความหวานจากกุนเชียง เพราะว่ากุนเชียงเราหั่นเต๋าเราไม่ได้หั่นชิ้นใหญ่
อืม
กินทุกคำก็ติดทุกคำอยู่แล้ว
อร่อยมากอร่อยมากอร่อยชัวร์
แต่ตัวไม่ม้วนนิ่มใช่ไหม
อืม อืมสะใจแล้วจำมาก
พริกน้ำปลาหน่อย
ที่จริงอะข้าวผัดมันก็พอดีมันกลมกล่อมมากเลยนะบางคนก็กินก็ไม่เติมน้ำปลา
อืม อืม แล้วแต่คนชอบ
อร่อยอร่อย
อร่อยอีกแล้ว
คือไม่ต้องบรรยายเลยนะมัน คือมันก็รสชาติข้าวผัดแต่มันเพิ่มอรรถรสคือมันกลมกล่อมและมันหวานกุนเชียง
เด็กๆชอบเมนูนี้เด็กๆชอบ คุณเอาแก้งไงเนาะ อืม
นี่บ่เกรงใจนะบ่เกรงใจ
อืม เอาอีกไหม
อิ่มเอ
อือหือจานบักใหญ่ ปาเตท้อ
นั่งเหลียวเหลียวเลยค่ะพี่น้อง
อือหือ อือหือ เรื่องกินขอให้บอกครับ
ขอให้ทำเดี๋ยวมากินเดี๋ยวมาชิมเอง
อือหือกินเรื่องใหญ่ครับ
เรื่องใหญ่แต่เรื่องกลางแต่หลังเรื่องเล็ก
อือหือใช้ได้ตลอด คติประจำตัว
สามบักใหญ่อิ่มเอเล่ทั้งหิวทั้งแซ่บหมดแล้ววันนี้ ผ่านไปอีกหนึ่งวัน
เรียบร้อย
ขอบคุณพี่น้องค่ะที่ติดตามรับชมค่ะฝากพี่น้องกดถูกใจกดติดตามให้น้ำเนื้อกันเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอันยอง